บุ๋มปนัดดาเคลื่อนไหวปมแม่ตั๊กโอนเงินบริจาคช่วยน้ำท่วม จากกรณีที่นางสาวกรกนก สุวรรณบุตร หรือแม่ตั๊กได้บริจาคเงิน 100,000 บาท ให้กับมูลนิธิองค์กรทำดี เพื่อช่วยเหตุการณ์น้ำท่วม ท่ามกลางประเด็นข่าวถูกจับดำเนินคดีพร้อมสามีในการเรื่องอารามหรือป๋าเบียร์ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าพวกเราเป็นมูลนิธิไม่สามารถกำหนดได้ว่าใครจะบริจาคหรือเข้าช่วยเหลือผู้คนเดือดร้อนได้ และขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริง ส่วนถ้าเงินก้อนนี้มีปัญหา ทางเราสามารถโอนคืนกลับให้เจ้าของเงินได้ และยินดีให้การกับตำรวจ ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เสียหายทุกคน จะ1 บาท 2 บาท บุ๋มขอขอบคุณทุกคนหมดนะคะ จะนำเงินนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ บุ๋มเชื่อว่ากฎหมายเขาจะดูที่เจตนาเป็นหลัก และเราก็เป็นมูลนิธิที่ยื่นและทำทุกอย่างอย่างถูกต้องตามกฎหมาย